ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของชาวลัคนามีนนะคะ กับดวงชะตาช่วงวันที่ แปด เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ ชาวลัคนามีนนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณนะคะจะมีความกล้ามากขึ้นนะคะ คุณจะกล้าคิด กล้าทำ กล้าพูดมากกว่าแต่ก่อนนะคะ เหมือนคุณจะกล้าจะกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ คุณนะคะจะเหมือนแบบอยากจะช่วยเหลือคนอื่นนะคะ รู้สึกแบบอยากจะแบ่งปัน มีน้ำใจกับทุกคนนะคะ เวลาใครมาขอความช่วยเหลือคุณนะคะ คุณก็ยินดีช่วยค่ะ ไม่ว่าคนคนนั้นนะคะ จะเป็นมิตรกับคุณหรือไม่ก็ตามนะคะ คุณก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเขาค่ะ ไพ่บอกนะคะว่าช่วงนี้นะคะ คุณจะเป็นคนที่มีรู้สึกว่ามันจะเก่งขึ้นนะคะ ความจำดีนะคะ หรือมีไอเดียแปลกๆตลอดเวลาค่ะ ดูเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะช่วงนี้ ซึ่งถ้าเกิดคุณนะคะ มีแผนที่จะปลูกบ้าน อ่า หรือสร้างฐานะนะคะ หรือลงทุนอะไรบางอย่าง ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีค่ะ สำหรับชาวลัคนามีนนะคะ เพราะว่าเกณฑ์สำเร็จนะคะ ค่อนข้างสูงค่ะ โดยจะไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียนนะคะ ถือว่ามีเกณฑ์สำเร็จสูงมากๆเลยค่ะ การเงินนะคะ การเงินถือว่าไปได้สวยนะคะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ ถือว่ายังมีแบบกินดีอยู่ดีค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกใจนะคะ แต่ให้ระวังนะคะ เพราะว่าคนที่คุณถูกใจนะคะ อาจจะเป็นคนมีแฟนหรือมีเจ้าของอยู่แล้วค่ะ ซึ่งอันนี้ต้องเช็คดีๆนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ว่าคนมีเจ้าของนะคะ จะเข้ามายุ่งกับคุณค่ะ ในคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าคุณกับคู่ของคุณนะคะ จะได้ไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ค่ะ แต่ไพ่ก็บอกนะคะว่าช่วงนี้นะคะก็ต้องเหมือนมันมีอะไรหลายๆอย่างให้เข้ามาจัดการในชีวิตนะคะ ทำให้ชีวิตนะคะ จะต้องใช้เหตุและผลค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วไพ่นะคะก็บอกบอกว่าคุณนะคะจะต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุกับคุณได้นะคะ มีเกณฑ์ค่อนข้างสูงนะคะที่ว่าคุณนะคะอาจจะไม่ทันระวังนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องที่อ่าเจ็บตัวหรืออุบัติเหตุที่ทำให้รู้สึกขายหน้าได้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ไพ่ก็เตือนนะคะว่าให้ชาวลัคนามีนนะคะ หันมาดูแลใส่ใจสุขภาพของตนเองมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์นะคะว่าคุณนะคะจะมีปัญหาเกี่ยวกับทางช่องท้องลำไส้กระเพาะอาหารนะคะ หรือระบบอวัยวะสืบพันธุ์ภายในค่ะ ซึ่งจะต้องดูแลเป็นพิเศษค่ะ อ๋อ แล้วก็คนมีคู่นะคะ มีเกณฑ์ที่คนรักของคุณนะคะ จะตั้งครรภ์ค่ะ หรือว่าตัวคุณเองค่ะ ค่ะไพ่ก็อยากจะเตือนนะคะว่า มันก็ต้องลองดูดีๆนะคะ เพราะว่าคุณน่ะมีศัตรูลับๆอยู่ค่ะ ค่ะ ชาวลัคนามีนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ